สวัสดีครับวันนี้ก็ 6:45 นะครับตอนเช้า อัปเดตอาการคุณยายคำคูณนะครับของวันที่ 11คุณยายเริ่มมีอาการดีขึ้นนะครับ เริ่มทานได้อะไร ได้บ้างแล้วนะครับ คุณยายเริ่มทานช่วงเมื่อวานตอน 3 ทุ่ม จะ 4 ทุ่มนะครับ คุณยายก็มีอาการเริ่มจะดีขึ้น เริ่มทานได้มากขึ้นนะครับ แต่ยังทานน้ำไม่ได้นะครับเนื่องจากอาจจะมีบาดแผลหรือการอักเสบในหลอดอาหารนะครับซึ่ง ถ้ามีพวกน้ำพวกอะไรไหลเข้าไปทำเหมือนจะ แสบแล้วก็สำรอกออกมานะครับ เลยคุณยายเลยไม่ค่อยกล้ากลืนน้ำเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เริ่มทานกล้วยได้แล้วนะครับ แต่การทานก็ยังไม่มีการสำรอกออกมานะครับ ที่เราเดินดูเมื่อวาน พ่อควานเดินดูเมื่อวานจน ให้ทานเสร็จตอนประมาณสัก 4 ทุ่ม นวล พ่อควานเอาไปมัดข้างนอกครับ ไปมัดตรงนู้น พ่อควานได้ทำการย้ายกลับมา กับตรงนี้ช่วงประมาณ ตีสอง กว่านะครับเพราะ สาเหตุฝนตกนะครับเมื่อคืน ตีสอง กว่าได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ช่วงประมาณสัก ตีสอง กว่าฝนตกหนัก นี่ก็ คุณยายก็เริ่มมีอาการดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ รักษาตามอาการนะครับให้ ยาให้อะไร คุณยายนะครับ ยังทานนะครับค่อยๆเคี้ยว แล้วดูก็ยังไม่มี อาการสำรอกหรืออาการอ้วกออกมานะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับคุณยาย เดี๋ยวมีอาการ ไหนผมจะอัปเดตให้ ดูให้ฟังนะครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่คอยติดตาม คุณยายมาโดยตลอด น้ำพ่อขวานก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ จะไปทำกับข้าว จะหุงข้าวทำกับข้าวไว้ จะหุงข้าวไว้ให้คุณยายด้วยครับ คุณยายเขาทานได้อาหารอ่อนนะครับช่วงนี้งดหญ้า นะครับ ทานได้แต่กล้วยข้าว พ่อควานก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ